อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นประเด็นฮอตของเมื่อวานเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของ Image The Voice ครับ กับทวิตในตำนานต้องใช้คำนี้เลยนะครับ เจ้าตัวก็โพสต์ทวิตเตอร์ระบายด้วยถ้อยคำรุนแรงทำนองว่าแขวะประเทศไทยไม่เจริญมีการแชร์ต่อกัน เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กกันอย่างครึกโครมเลยทีเดียว มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ถึงแม้เจ้าตัวจะได้ลบข้อความดังกล่าวทิ้งไปแล้ว แต่ก็มีคนแคปชั่นเอาไว้แล้วก็แชร์ต่อๆกัน ข้อความที่ทวิตก็โดยประมาณนี้นะครับ ผมอ่านโดยประมาณนะครับ เอาจริงๆนะ แค่ทำให้รถเมล์รถตู้มาสม่ำเสมอทุกเส้นทางยังทำไม่ได้เลยจะเอาอะไรเจริญ ยินดีจะทำงานหนักจ่ายภาษีมากกว่านี้ถ้าสวัสดิการในชีวิตดีกว่านี้ เหนื่อยใจไม่อยากเรียกที่นี่ว่าบ้าน ไม่รู้จะเอาอะไรมาภูมิใจจริงๆ แล้วก็อีกมากมายครับที่เป็นถ้อยคำรุนแรงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ผมก็ไม่สะดวกที่จะอ่านจริง ๆ นะครับ ซึ่งก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์รีทวิตกันมากมายครับ เธอก็ลบข้อความนี้ออกไป แล้วก็ปิดโดยข้อความปิดท้ายครับพอก่อนเดี๋ยวโดนอุ้มนะครับ ก่อนที่ Account Twitter ดังกล่าวจะถูกตั้งค่าเป็นส่วนตัวจากก่อนหน้านี้เป็นตั้งค่าเป็น Public นะครับ เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามติดต่อ Image เพื่อที่จะสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ครับ แต่ทางพี่สาวก็คือคุณแอนที่เป็นคนช่วยดูแล โทรกลับมาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว โดยบอกครับว่า Image ยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์เพราะอยู่ที่มหาวิทยาลัยทำกิจกรรมคณะ แต่พี่สาวก็ยอมรับว่า Twitter ดังกล่าวเป็นของ Image จริง ๆ ครับ ซึ่งเจ้าตัวก็โพสต์ไปด้วยอารมณ์โมโหโกรธและหงุดหงิด หลังจากที่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยไปสอบที่มหาวิทยาลัย เรียนอยู่ในชั้นปี 3 นะครับ เจ้าตัวจะเดินทางกลับบ้านเอง เพราะเห็นว่ามหาวิทยาลัยอยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก ปรากฏว่าก็คือด้วยความอารมณ์ด้วยความเหนื่อยความเพลีย ก็โพสต์ไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบนะครับ แล้วก็ไม่ทราบว่าเรื่องราวจะใหญ่โตบานปลายขนาดนี้ ซึ่งที่โพสต์ก็ไม่ได้มีความคิดเกี่ยวกับการเมืองเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆในฐานะคนไทย อิมเมจตอนนี้ก็จิตตกเสียใจแล้วก็ร้องไห้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฝากขอโทษทุกคนที่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็อยากจะมีโอกาสออกมาขอโทษประชาชนอีกครั้งหนึ่ง ก็ประจวบเหมาะครับเมื่อวานเย็นนี้ครับคุณแท็กพระรันยูก็โพสต์ข้อความยาวเหยียด ก่อนในทำนองที่ว่าผมรักแผ่นดินไทยรักประเทศไทย อาจจะมีภัยธรรมชาติรถติดบ้าง มีโจรบ้างแต่นั่นก็คือส่วนน้อย อย่าดูถูกประเทศไทย ยอมไม่ได้รับไม่ได้อะไรประมาณนี้ คุณอาร์ตพศุตม์ก็มีการโพสต์ข้อความในทำนองเดียวกันนะครับ ก็แคปชั่นข้อความของคุณแท็กพระรันยูมา แล้วก็มาโพสต์ต่อครับว่าอย่าด่าประเทศไทย นี่ไม่ชอบก็อย่าอยู่อะไรทำนองนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ทั้งสองคนนี้ก็ โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเช่นกันนะครับ ก่อนที่ทั้งคู่จะอธิบายว่าจริงๆแล้วอย่าโยง เพราะว่าแท็กพระรันยูก็บอกว่าอย่ามาโยงกับเรื่องของ Image เพราะเจ้าตัวก็โพสต์ข้อความลักษณะนี้อยู่แล้ว ในขณะที่อาร์ตพศุตม์ก็บอกว่าโยงบ้าบออะไรครับ น้อง Image เนี่ยผมก็เชียร์ตั้งแต่เขาสมัยอยู่ The Voice ก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้ไปด่าน้อง Image ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ใน โลกโซเชียลเมื่อวานที่ผ่านมา จริงๆแล้วผมว่านี่เป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราจะได้ทบทวนถึงเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆหลายคนยังมีความเข้าใจผิดว่าโซเชียลมีเดียเป็นพื้นที่ส่วนตัว จริงๆมันไม่ใช่เลยมันคือพื้นที่สาธารณะ
อืม
หลายคนใช้พื้นที่โซเชียลมีเดียในการระบายอารมณ์ระบายความรู้สึกซึ่งนั่นคือวิธีการคิดที่ผิดมาก
ครับ
และที่สำคัญนะฮะคำพูดเชยๆโบราณโบราณก็คือว่าก่อนจะพูดเนี่ย เราเนี่ยเป็นนายคำพูดแต่เมื่อเราพูดไปแล้วเนี่ยคำพูดเป็นนายเรา
ครับ
นั่นก็ยังจริงในทุกยุคทุกสมัยแล้วก็ย้ำว่าเราอยู่ในประเทศที่มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะครับแต่คุณก็ต้องรับผิดชอบความคิดเห็นที่คุณแสดงออกไป
ถ้าจะให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยต้องเขียนไดอารี่
ใช่ครับ
เขียนในสมุดแล้วเก็บไว้อ่านคนเดียว
นั่นคือส่วนตัวจริงๆนะครับก็ถือโอกาสนี้ก็ให้ทุกคนที่ใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในชีวิตประจำวันได้ทบทวนถึงท่าทีในการ พูดคิดทำหรือโพสต์อะไรก็ตามใน